เดี๋ยวเรามาป้อนอาหารแมวกัน เดี๋ยวเรามาป้อนอาหารแมวกัน แมวสาวตุ้มอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย เธองอแงเธอร้อง สาวตุ้มกับบ่มีเวลาเนาะ <laughs> อาจจะมีบางเวลา ที่ต้องใจคิดถึงไป หนูอย่าไปตรงนู้นลูกมา หนูจ้าหนู มาเร็ว นี่ มา มาพี่ โอ้ย เจ็บหลัง จะมาหรือไม่มา ใครไม่มาไม่ได้กินนมเด้อ ใครมามาไม่ได้กินนมเด้อ หนู แมว <laughs> แมวจ๋า มาติละมา มาเร็วๆ เปิด เปิดกระเป๋าขนมแล้วนะ ใครอยากกินขนมก็มานะ แต่เบิ่งได้ถ้าสิเลนตะนุยตะนุยมา ตาตุ่มเสียขนมหล่อเธอ <laughs> เอ๊ะอะไรอยู่ในกล่องนี้เนาะหนูดู ซิดนี่ เอ๊ะ สาวตุ่มเสียขนมให้เธอกิน ทีมสารพัดช่าง สวัสดีซัง <laughs> มาเบิ่งแมวสาวตุ่ม ทีมสารพัดช่างพี่สาวตุ้มมาสั่นนะคะ บางฟู้ดวิดีโอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตำเยเด้อนะคะ สาวตุ้มกำลังจะเอาอาหารให้แมว แต่ว่าเธอไม่สนใจนู้นเธอไปข่วนอ่าอ่าเธอไปข่วนเอ่อพรม ปูพื้นสาวตุ้มขวดขวดขวดอยู่แมว หนู แมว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 ซิดนี่ ดูสิอะไรเนี่ย เห็นไหมอ่ะ อันนี้คืออีหยัง <laughs> เพิ่นบ่เห็นตาแตกบ่มื่น หนู โอ้ยมันสิได้กินบ่ล่ะมื้อเนี่ย เอิ้นอยู่วอนวอนอยู่ <laughs> แมวสาวตุ่มพี่น้องเธอ เธอเธองอแงนิดหน่อย ดูสิเนี่ยคืออะไร นี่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 โอ้ยหามึงเอ้ยจะนุ่งเสลือจะนุ่งบ่พอ ไปขูดแต่พ่อมขาดบ่ล่ะ จะแม่นมึงบ่เต็มบาทมาแมวเห็นบ่นี่มึงบ่เมินตาติ เข้าห้องน้ำนอนต่อละติบ่นะ <laughs> สวัสดีจ้าวสันนะคะพี่สาวตุ้มวสันนะคะ บ่ล่ะ ว่าท่านเด็กเขาเขาก็สิอาบน้ำแล้วเดียวนี่ว่าสิเอาอาหารแมวป้อนเธอนี่เธอยางเลาะว่อนว่ามันเธอเป็นบ้า เป็นบักปิน เสียวได้กินให้กินบ่กินแต่ว่าไปกินอาหารเม็ด <laughs> แมว ฮ่ามึงบ่จักซื้อเจ้าของค่ะเนี่ย บ่อยากกินแนวกินดูดไปกินอาหารเม็ด <laughs> สาวตุ่มกำลังเสียวได้กินป้อนเธอ บ่ใส่เสียสนะใส่สุดนอนแล้วเอาเอาหมอนปิดไว้ก่อนสร้างสิเห็นนมสาวตุ้ม <laughs> โชคดีนะครับประสันโอ้เข้าห้องน้ำนอนต่อแล้วนะประสันโอ้ยนอนหลับฝันดีค่ะสร้างขานะคะเข้าห้องน้ำป้าบักลาไม่ล้างน้ำตาเดี๋ยวไปไปนอนหลับฝันดีเด้อ พอกันไม่โอกาสหน้าพุ่นละ <laughs> สาวตุ่มกะสามทุ่มแล้วกะสินอนคือกันแต่ว่าสิให้เธอกินขนมซะก่อนแล้วกะสิให้เธอเอ่อแปรงแขวแล้วก็สิพาเธอไปนอนคือกัน โชคดีค่ะนะคะโชคดีเด้อโชคดีนะครับประสันสร้างว่าสร้างกับโชคดีคือกันเด้อเหมียว ปล่อยมันกินอาหารเม็ดอยู่หั่นให้มันให้มันกินจนอิ่มมานี่อันนี้ก็สิบ่มากินนะคะ ขอบคุณซีลานดวงใจเด้อเขามาให้กำลังใจสาวตุ่มพ่อมสิป้อนอาหารแมวคือพี่น้องบอกคือบอกพี่น้องหั่นล่ะ แต่ว่าเธอบ่สนใจมนุษย์โลกเลย เธอไปกินอาหารเม็ดแล้วเธอก็ไปกินน้ำจังหน่อยเธอก็สิมานั่งอยู่นี่คิดว่าเธอก็สิมานอนอยู่นี่ แต่ถ้าเธอมาแล้วสาวตุ่มก็สิจังสิเอาให้เธอกิน นะคะ บางฟูดวิดีโอแม่นอยู่ว่าแม่นซื้อแม่นสาวตุ่มเอิ้นถืออยู่บ่บางฟูด เฮ็ดได้กินแซ่บๆดอกเพิ่นนะ เป็นตาแซ่บนะเฮ็ดหยังก็เป็นตาแซ่บนะคนมีฝีมือในการเฮ็ดแนวกินเนาะเฮ็ดหยังก็สิเป็น ก็สิแซ่บอยู่ติ เมื่อเช้านี้ สงสัยหากแตกหากแตน เห็นบ่นี่หนูเห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ะ เห็นก็มาอยากกินก็มาหรือว่าอิ่มแล้ว มาสิขึ้นมา มาไว้ปันแมว นั่งลงสิ นั่งลงเดี๋ยวมาม่าให้หม่ำ นั่งลงนั่งลงนะคะ นั่งลงก่อนไม่นั่งลงแม่ไม่ให้กินหันหน้าไปสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านจำแย แล้วก็น้องซิดนีย์จะมากินอาหารโชว์นะคะเอานั่งหันหน้าไปด้านนู้นให้เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งน้ำให้หมูเบิ่งน้ำอวยไปทางฝุ่นซะแม่นโมโหจักขี่ตดหมานะมึงนี่นั่งลงค่ะเนี่ย ไม่นั่งลงแม่ไม่ให้กินเอานั่งลงนั่งนั่งลงนั่งนั่งสวยๆนั่งสวยๆถ้าไม่นั่งไม่สวยแม่ไม่ให้กิน เอออยากกินปะล่ะเอานั่งลงกันยังว่าหอยอวยหนาไปนะคุณอวยไปเพิ่นมานั่ง กินอีหยังเอาอวยหนาลงเอาดูด ดูด เรียกเก่งเก่งได้เพิ่น มันสิย่อยใส่ โซฟาหันนะเรื่องของเรื่องหัน เอานั่งลงสิคะนั่งลงลูก โอ้ยนอจะมันปึกกระลึน บึกกว่านี้มีอีกไหมนั่งลงสวยๆแม่ไม่ให้กินนั่งนั้นนั่งลง นั่งลงเขาจะกยืนขึ้นสูงๆเขาสั่นเอ้า เดี๋ยวจะเล่นเซอร์คัสละครเซอร์คัสให้ดู เออเอา <laughs> มาทางนี้นี่มาทางนี้ให้เพิ่นเบิ่งมันเนี่ย ให้เพิ่นเบิ่งหน้านี่แม่ล่ะเพิ่นบ่เบิ่งหน้าเพิ่นบ่เห็นหน้าคนเพิ่นบ่เห็นหน้าแมว แต่ยังว่าสิเอาแมวให้เบิ่งเอาแมวให้พี่น้องเบิ่ง น่ะย่อยแล้วเอานั่งเลียกิน แม่บอกแล้วว่าทำดีๆ เอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งไม่ดีไม่ให้กิน นั่งลงเสือ จะแม่นบอกยากสิได้กินซ้ำบ่นี่เอาฮะนี่ไว้น้ำมาบ้านเออนั่งลงนั่งลงเอามัมมัมแบบนี้นะนะนั่งลง โอ้ย บีบใส่ปาก มันก็แน่บ่เห็นเลยเนาะ นั่งกินดีๆก็บ่เป็น ใส่ละกระดาษมันสิย่อยลงโซฟา หอมปลาทูห่วยห่วยอยู่ ให้เธอกินปลาทูเนาะ แมว แซ่บบ่ แซ่บไหมคะ แซ่บบ่เนี่ย ไว้ไปทางผุนให้คนกินน้ำให้เพิ่นเบิ่งน้ำ โอ้ยมันโอ้ยจะมันบีบแห้งนั่งลงนี่เอานั่ง นั่งลงดิ นั่งลงนั่งดีๆ มันบอกยากเหียเบิดแล้ว ตีดากอายุเดียวนี่ อืม พี่มาทางพี่ เออให้เพิ่นเบิ่งน้ำไหม เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยว่าว่าเธอกินอะไร หนูกินอะไรอะหนูกินอะไร แซ่บหลาย กินแล้วต้องไปแปรงเขียวมันสิปากเหม็น ช้าช้าดิ เดี๋ยวดึงดูดให้ แมวแมว แซ่บปะ อืม กินหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่ากัดกระดาษไหมล่ะ ผ่าซะก่อน เขาให้กินมือละเครื่องซ่องเท่านั้นเด้แต่ว่าเธอกินหลาย จอยอย่าพึ่งกัดกระดาษอุ้ยเนาะ ให้กัดกระดาษดิลูก หันหน้ามาด้านนี้หันหน้ามาด้านนี้ให้เปิดเบิ่ง อย่ากัดกระดาษแม่บอกอย่ากัดกระดาษ เลียเอาซื่อๆอย่ากัด กัดมันสิถือพลาสติกเข้าบาดปาก บอกอย่ากัดบ่ฮู้จักแนวดูดเนาะเธอบ่ฮู้จัก ดูดูดูแซ่บบ่เดี๋ยวดิเดี๋ยวหีดออกมาก่อนใส่ซองโอ้ยมันติดหูดังนี่เลีย <laughs> ไม่เอาเลียเออเลียอย่ากัดกระดาษกันยังว่าห้อยกินเก่งเก่งอย่ากัดเชือกสิอย่ากัดพลาสติกเดี๋ยวมันจะติดคอห้อยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวกินนี่อีกสองมือคุณได้ยังเสียกินบ่นี่เอายกขาหน้าขึ้นไม่งั้นไม่ให้กินกินเบ้าสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยยศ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 อีไว้แอติดผู้ดังเลยนั่นแซ่บหลายแซ่บนัวเลียเลียให้หมดก่อนเลียที่มันติดจมูกอ่ะเลียที่มันติดจมูกไม่ให้กัดก็บอกแล้วว่าไม่ให้กัดอืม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 แซ่บอืมกินไรเอียออกเนี่ยมันขึ้นหากเธอมีบางเวลาจะส่งใจคิดถึงไปโอ้ยอย่าไปกัดกระดาษแม่บอกแล้วโอ้ยหยุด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 ติดจมูกแล้วเลียโอ้ยเข่าหูดังมานี่เลีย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 มันเบิดเข่าหูดังแล้วไหนเช็ดกัดกัดพลาสติกอืมแซ่บอร่อยใช่ไหมลูกกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแปรงฟันนะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแปรงฟันนะคะทั้งกินทั้งตด <laughs> ก็เห็นมาพี่น้องไม่เอาตด <laughs> โอ้ยกินของใหม่ไปอยู่ของเก่าตดชุดเลย <laughs> ผู้ใดมา สวัสดียายกลม สวัสดีจ้าพี่ตุ้มมาสั่นอันนี้แมวมากมากมากมาสั่นเออเอาอันนี้มาหล่อเธอเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนถ้าทองเสียงมันถ้าหากเห็นแต่เอ็ดเลดอยู่ข้างถ้วยหัน สาวตุ้มก็เลยต้องปฏิบัติพัดวี่เธอย่านน้ำหนักเธอลงแม่เธอมาแม่เธอสีดาสาวตุ้มว่าแมวจอย <laughs> ให้กินซ่องเดียวก็พอตามความจริงเขาให้กิน เครื่องเดียวมืออื่นจึงกินอีกว่าสั่น แต่ว่าสาวตุ้มใจดีสาวตุ้มให้เธอกิน <laughs> ยายกลมกินแรงละไปตามที่จริงว่าสิบ่ไล่ดอกเอาไปเอามากก็เลย เล่นน้ำแม่จักบาทก็น่าว่าสั่นนะคะ แม่ลูกสาวมากหลายว่าสั่นเลี่ยแลบแลบเออนะคะเลิฟสามเด้อยายกลมว่าขอบคุณยายกลมเด้อนะคะ อันแม่ละนี่มากหลายตีแมวน้องพิมพ์กับมากหลาย จนว่าขอว่าแม่เลี้ยง แมวแนวว่าสั่นสาวตุ้มว่าหกเลี้ยงกับเลี้ยงที่เธอสันบ่เลี้ยงว่าสั่นดอก มานี่เขาบ่อยู่บ้านก็สิได้เอามาเลี้ยงตัว เสร็จปากเดี๋ยวสิพาไปแปรงแขวเบิดแล้วโบเบ มานี่อย่าไปมันสิไปตกเฮือนนะคุณไหนมามาเช็ดปาก เว้ายากเดี๋ยวกูสิบ่ให้กินเด้ฟังไม่อย่ามาทะเลาะกับแม่เดี๋ยวแม่ตีตูด ไม่แมวละ อิ่มแล้วต้องเป็นเด็กเว้านอนสอนไงเว้าบ่นอนสอนมา แมวทุกโตมักอันนี้ว่าซั่นลูกสาวเลี้ยงว่าติแม่นบ่ ใช่ล่ะ มักกับเบิดเลยเด้โบเบแล้วก็ยังว่ายังสิมากัดพลาสติกอยู่มันสิคาดท้องมันสิติดคาคอ เจ็บท้องเจ็บใส่ไปหาหมอผ่าตัดปากแผลอีกเศร้าเบิดแล้วโบเบเอาใส่ขยะไว้ มาเอาเศษปากออกจังมาสิพาไปแปรงเขียว ขั้นบ่แปรงอย่ามันปากเหม็น <laughs> มานอนนะสาวตุ่มแล้วยายกลมโกนกอกกอกอยู่หาเอ้ยว่าสันดอกบ่เอาผัวก็ย้อนผัวโกนยันผัวโกนใส่ข้อใส่หัวใส่หูแมวมาโกน กอกกอกอยู่หมุนยุดยุดนะจ๊ะหันหน้าไปหายายกลมพุ่นนะ ยายกลมเบื้องหน้าเนี่ยอายกมาหน้าขาขึ้น ได้ยินเสียงประตูเปิดประตูปิดบ่ได้งวกหา นะคะมากัดเลยบอกพี่ตุ้มมันมันกัดมันกัดเลยบอกพี่ตุ้มเออมันกัดพลาสติก อย่าไปเขาสิเอาไปปิ้งเอาขี้ตาออกมึง ไหนแม่ดูดิ อืมดูดูยายกลมสวัสดีค่ะก่อนนะสวัสดียายกลมจานสวัสดีค่ะที่ ไม่แมวหรอกสวัสดีค่ะสวยๆ ควรควรโซฟาขาดไว้เลยยายกลม เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดียายกลมก่อนสิลูกเจ๊เป็นเว่ายากเนาะเอานอนลงสั คุ้มแต่กับแมวนี่กับเหงื่อแตกแล้วไปแล้ว หางแกงแวะแวะอยู่ มันกัดแมวโตอยู่เฮียนข่อยกินบ่เป็น แมนบ่อันนี้ว่าแต่แต่เอาถุงมาเด้ ว่าจะได้เห็นได้ยินเสียงคอแขกมากเลย <laughs> ไม่เดียวหมดแล้วโบเบียนี่ซองเปล่า C'est y a plus rien, t'as déjà tout fini. Normalement tu dois manger une pour deux jours. คอยคอยบีบใส่ถ้วยอ๋อบ่บีบหัวมันแล้วถ้วยนั่นก็เอาไว้แต่ใส่ปัดเตะให้มัน มันหมดแล้วโบเบแล้วลูกไม่มีแล้วพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ค่อยกินอีกอันนึง นะวันนี้คืนนี้หนูก็กินอาหารเม็ด แค่มากับข้านก่อยก่อยขึ้นมานอนน้องสาวตุ่ม <laughs> งามเนาะแมนย้อนไล่มันงามนั่นแหละจังว่าสาวตุ่มมันโอเคสิกะแลน้ำลูกคันไล่บ่งามก็คือสิบ่เอาดอกว่าเป็นแมวกับแมวแมวแมวก็สิเอาไปโผด พูดแล้ววันเขารับโผดพูดแล้วบานี่ อันนี้ว่ามันไล่งามอีกที่โตนศาสตร์เธอเธอห้องจนว่าหลอดลมหลอดข้อเธอแตกเนาะ นะคะไล่ปานงูเหลือมมาสั่นคือเสือดาวเออแมน คือคือคือเสือดาวบ่แมนทางหลังนี่คือเสือดาว แต่ว่าทางหน้าเบิ่งขาหน้าเธอผัดคือละเสือไล่ผาดกวนนั่นแม่ยายกลมขาเธอเดี๋ยว ให้ยายกลมดูขาหน่อยลูกว่าเคยแก้เลยมองเคยยายกลมไอ้แกโอ้ยายกลมดูขาหนูดิเนี่ยเห็นไหมขาลายๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยขาคือเสือนี่มาทางหลังผัดคือเสือดาว มานี่ขาทางหน้าเธอกับขาทางหลังเธอก็ไล่บ่คือกัน นะคะ หายากเด้พี่ตุ่มเพิ่นว่าราคา สามพันสวิตแฟงกับประมาณ สามพันกว่าสามพันเกือบสี่พันค่ะว่าหมายถึงเกิดใหม่เห็นนะแต่ตอนนี้เขาก็สีซื้ออยู่หาร้อยไม่กินไม่ได้กระดาษพลาสติกมันจะติดคอ โน เขาสิเขาน้องพิมพ์ ประกาศหาของมันน่ะนะบานี้เขาว่า ขั้นเดือนหนึ่งบ่มีผู้เอา บ่มีผู้อันมาเอาอันเจ้าสิขายบ่ว่าสั่นเขาสิซื้อหาร้อยสวิตแฟงเนาะ แต่ว่าน้องพิมพ์บ่ขาย อันถ้าตุมมาขายรถว่าสั่นเธอว่า บ่บ่ว่าสั่นข่อยสิเลี้ยงว่าสั่นมัน มันสนิทกับข่อยแล้วว่าสั่นไผเอิ้นก็บ่งวกเธอซื้อซิดนี่แต่ว่าน้องพิมพ์เอิ้นงวกปั๊บเลย ง่วงห้องงวกแล้วก็หมาวหมาวเธอห้องหลายแล้วดอกเธอมือน้องพิมพ์ก่อนสิพอเธอห้องหลายจนมาหลอดลมเธอแตก หลอดลมเธออักเสบเธอก็เลยเป็นเสียงใหญ่ๆปกติเธอเป็นแมวตัวแม่มันต้องห้องเสียงน้อยๆบ่ล่ะวันนี้เธอห้องเสียงใหญ่ไหนร้องให้แม่ฟังสิลูกเหงา หมาวเอาไหมเอาไหม ซินี่เอาไหมหันหน้าไปหายายกลมนู่นน่ะหันหน้าไปหายายกลมนู่นน่ะให้ยายกลมเบิ่งหน้าเนี่ยเอาดูหน้าดิดูหน้าหนูเอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเอายืนสูงสูงเอายืนสูงสูง <laughs> ยืนสูงสูงให้ยายกลมดูหน้าสิ นะคะตาก็สวยตาสีเขียวอ่อน เอาให้ยายกลมดูหน้าสินู่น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 เอาดูดูดูยายกลมดูดูดู ดูเห็นไหมเห็นหนูไหม เนี่ยเนี่ยนั่นเอายืนยืนยืนขึ้นเอายืน ยืนขึ้นสูงสูงสวยสวยเร็วๆเดี๋ยวจะให้กินเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวให้กินเนื้ออีกชิ้นหนึ่งเอาป่ะ ฮะ tu veux tu veux la viande sachée บ้าบ้าเอออยากกินอีก <laughs> กินหลายบ่ได้มันสิอ้วนเขาสิด่า กินน้อยมันกระจอยลงอ่ะ อะ มื้ออื่นสิพาแมวตำจอก <laughs> นางง้อได้ว่าบ่ให้กิน เพียผงซีนน่ะ ใส่ซีนอยู่ไสนอซีนคนนี่นอ ซีนอยู่ไสนอผู้ใดอยากกินซีนยกมือขึ้น ผู้ใดอยากกินซีนยกมือขึ้น อยากกินบ่ซีนนะ หางเง่าแกงตลอดนอนรับอยู่กับแกงได้กลม ผู้ใดอยากกินซีนยกมือขึ้น อยากกินอยู่เบิดมือนั่นละ แม่บ่อยู่ เลิก เบียกมานั่งถ่ายอยู่ปักตู แมนแมนอ้วนเขาได้ <laughs> น้องพิมพ์ว่าจะจะให้มันกินหลายได้แม่ว่าซั่นเออว่าซั่นดอกว่าให้กินหลายดอกว่าซั่นกลับมาแมวข่อยเว้าไทยได้แท้ว่าซั่นโอ้ยให้มันเว้าได้แปดภาษาโลดไปหยัง ลูกสาวเอามาฝากข่อยเลี้ยงขนแมวกินให้กินจนอ้วน <laughs> กะให้กินอยู่เอานี่กินต่อไป บ่กินติซีน่ะอยากกินแต่แนวเป็นผงติใส่ละตกลงใส่หีแม่มึงแล้ว <laughs> เอา ตกใส่หมีแม่มึงแล้วนี่ บ่กินซีนซีนหลอดบ่กินสิกินตั้งแต่น้ำดูดดูดมักดูดเนาะแบบนี้เนาะ บ่มักยำเนาะ โอ้ยเฉิดใส่บางนึงหันสาวตุ่มก็ให้กินจอมบงไปสองแผ่นใหญ่ๆเลยได้ยายกลม ยังสิกินอีกอยู่ เอากินอันนี้ แป้งแควกินแล้วไปแป้งแคว แล้วนอนก็มานอนหืดหืดเสนาไปแล้วนั่นน่ะดูสวัสดีคุณผู้ชมขาในที่ละมึงจะเตะสายไฟได้ตีดากเนี่ย บ่กิน เป็นหมูได้อยู่พี่ตุ้มโอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปซะแล้ว เนี่ยปกติปานนี่สาวตุ้มก็สิเบิ่งคลิปหมู่ไปนำก็สิ อ่าเฮ็ดคลิปเจ้าของไปด้วย สองสามมื้อแล้วเฮ็ดคลิปมีแต่จะจับจูดเอา แกงหางนอนรับกะแกง นั่งอยู่กะแกงนอนอูกะแกงแกงตลอด หางหางแกงบ่เศร้าจะเทื่อบ่ให้เป็นผ้ากินสันวะ <laughs> ซิดนีย์ แมว แมว สิไปแต่ปักตูจักสิไปไส อยากออกไปหลอกมื้ออื่นวันเสาร์ วันเสาร์จังสิพาออกไปทางนอก ยามจังสิบ่ไปแล้วเบียกหลายเลิกงาน มาแล้วก็เมื่อยเนาะ ถ้าสิได้กินข้าวก็จนว่าค่ำดึกดื่น มันก็กินข้าวแล้วมันหั่นกินก็เลยบ่กินบ่กินข้าวสำหรับกินสลัด เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดมาฮอดมันก็ วนเวียนเออเธอสวยเธอสวยอย่างรุนแรงเลยสาวตุ่นก็เลยโอเคเอ็กเซปยอมรับเลี้ยงดู กูเสื้อเธอเท่ากับคอแขกบ่ได้ <laughs> คอแขกมากเลย คอแขกกินกันนะ กินกันนะมามามากินกัน โอ้ยชว่าเมาเช่วิยองเซเช่โอ้แซ่บโอ้ยสมันแซ่บแต่เนาะนี่เนาะ โอ้ยแซ่บเด้แซ่บ กินอันนี้ก็น่าดูดกิน ดูดอืมมันแซ่บแท้โอ้ยสัมพอมันมากเลยแม่ โอ้ยแซ่บ <laughs> โอ้ยบอกว่าแซ่บแซ่บเต้นขย่อยมาก <laughs> กินบ่เนี่ยกินบ่ <laughs> เปิดซะนะ โอ้ยแม่ดูด โอ้มันแซ่บแซ่บไรอืม แซ่บ มากินเอาไหม กินก็มา ขยิบตาทำไม <laughs> มากินบ่เนี่ย เอาไหมอ่ะ กินไหมอ่ะอืมแม่ดูดอร่อยเอาหนูดูด แบ่งกันดูดหนูดูดนิดนึงแม่ดูดนิดนึง <laughs> ตัวหล่อ ตัวหล่อว่า แม่ดูดแม่หนาอืมอ้าวหนูดูด หนู หนูก็ดูดแม่ก็ดูด อย่ากัดเสือก อืมอร่อยแซ่บเอาดูด กัดที่เราสิติดคออ้าวโบเบเยอะเจิมเบิดแล้วโยโบเบแล้วไม่มีแล้วเอาเรียบเรียบเรียบมือเนี่ย เบิดแล้วโบเบหูจักอยู่บ่ เยอะเจิมหูจักอยู่บ่เยอะเจิม กินหมดแล้วก็ไปเล่นเดินวัด อืม กินหมดแล้วก็ไปเล่นเดินวัดอย่าให้แม่งมีตอมหืมน้อง <laughs> อันที่สองเลยตีบ่อันเดียวหันละล่อมันมา ล่อให้มันมา เธอก็มาเธอได้ยินเสียงขอแขกบ่ได้เธอมาโหลด <laughs> กัดหอดซ่องคนได้บาดนี้ มันสิติดข้อพลาสติกนั่นเข้าไปในท้องหันภาษี ได้ไปผ่าตัดออกพุ่นเด้ <coughs> โอ้ย I love you <coughs> อันเดียวนี่ล่ะกินหลายบ่ได้มันสิอ้วน <coughs> เขาสิด่า เขาลบมาแล้วสิว่าป๊าดแม่หลวงพิมพ์ควรนะแม่ เอากัดมือคนฮะเนี่ย จังไรจะกัดมือคน แล้วตบปากเลย ไปสวัสดีค่ะยายกลมก่อนแต่จักหน้าที่เลยยายกลม นี่แต่ยายกลมละมั้งกัดหอดซ่องอีหลีแม่น มันเบิดแล้วหันหน้าอวยหน้าไปพูดนะ อวยหน้าไปใส่ยายกลมพูดนะ ไปสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆไปสวัสดีค่ะเร็วๆไปสวัสดีค่ะแม่ไม่ให้กินอีกอันที่สองคู่นี้ยาจะเว้ายากไรหามึง แม่แมวละนุ่นสวัสดีค่ะก่อนไปบ๊ายบายยายกลมก่อน บอนนุยยายกลมออกว่าบอนนุยก่อนลูกอันนี้ ไม่แมวละเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาส่งจูบด้วยส่งจูบอืมบายบายบอนนุยยายกลม บอนนุย ซิดนีย์ก็จะไปแปรงฟันแล้วค่ะ พี่เออกัดมาซ่องมานู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะยายกลุ่มเนี่ยมึงนี่กลุ่มบ๊ายบายบ๊ายบายยายกลมออกแล้วมาหนูชื่อซิดนีย์เนี่ยชื่อมาเป็นซิดนีย์ Je suis six ans et je suis un tout petit peu méchant avec maman, n'est-ce pas? <laughs> อ่ะ bonne nuit ยายกลม bonne nuit จุบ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 หน่อยหน่อยห้ามึงสิกัดกูสมองจุบจุบจุบยายกลม Un bisou vol bisou bisou de vol อุ้ยอุ้ยบายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แมว สวัสดีค่ะก่อนอืมสวัสดีค่ะก่อนหอมมึงเลยหอมมึงเลยเงี้ยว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 ไปให้ไปแล้วอืมไปยายกลม bonne nuit เด้อสวัสดีค่ะไล่เรียนน้ำมันซื้อๆดอกสิบ้านไปแปลงเขียวบัดสตุกสิไปเฮ็ดคลิปจังหน่อยนางสงะได้นี่นี่หยังมันมากัดขาสาวตุ่มกะจังว่ากันใหม่มือรุ่นมือใหม่นะคะ โอ้ยไม่ฮาดาบาอิหยังแล้วนี่ภาษาอะไร Hello my friend, I'm just finished now. I will go sleeping แล้ว because it's a little bit late. Tomorrow I'm working. Thank you for come to my channel. I don't know if you speak in English. I speak just a little bit English, but anyway, thank you and see you next time. Bye bye, good night, bye bye ค่ะ Thank you, thank you <laughs> so much. Bye night. <laughs> Good night ค่ะ Good night. <laughs> โอ้ย I can't.